แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเร่งเครื่องในตลาดนักเตะอย่างต่อเนื่อง หลังเพิ่งจะคว้าดอนนี่ฟันเดเบกเข้ามาหนึ่งราย และคนต่อไปที่มีข่าวพัวพันอย่างหนักก็คือดาโย อูปาเมกาโน อูปาเมกาโนเป็นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของไอเบรซิก ซึ่งหากได้เข้ามาก็จะกลายเป็นหนึ่งในกำลังเสริมร่วมกับแฮร์รี่แม็กควาย วิกตอร์ เดเลฟ และเอริกไบยี่ แข่งวัย ยี่สิบเอ็ด ก็เหมือนกับนักเตะไรซิกหลายๆคน ด้วยการเริ่มต้นจากทีมในเครืออย่าง เรดบูลซาลบวก ที่เขาไต่ขึ้นสู่ชุดใหญ่ตั้งแต่ ห้า ปีก่อนเลยทีเดียว จากนั้นปี สองพันสิบเจ็ด อูปาเมกาโนก็ย้ายมายังไลซิก และพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นตัวหลักของทีมทั้งในบุนเดสลีกาและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แมนยูไนเต็ดคว้าแฮร์รี่แม็กควาย อารอนวานบิซาก้า และบูโน่แฟร์นันเดส ซึ่งมันเป็นหลักฐานอย่างดีว่า หากคุณได้คนที่ใช่มาร่วมทัพก็จะสามารถยกระดับทีมได้ และในตอนนี้ทีมของโอเลกุน่าโซชาก็ยังสามารถพัฒนาได้อีก หลังเพิ่งจบอันดับ สาม พรีเมียร์ลีก โดยการมีผลงานอันน่าประทับใจในช่วงท้ายฤดูกาล แต่กระนั้นในบอลถ้วยในช่วงเวลาเดียวกัน พวกเขาต้องตกรอบไปถึง สาม รายการ ซึ่งมันก็มาจากความผิดพลาดของกองหลังที่ควรจะเสริมเป็นการด่วน ลินเดเลิฟเล่นให้กับปีศาจแดงมาหลายปีแล้ว และเขาเองก็แสดงให้เห็นว่าพร้อมจะพลาดง่ายๆแบบไม่ต้องการความเข้าใจอยู่ตลอดเวลา ไบยี่ก็เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า อักเซลทวนเซเบ้ก็เหมือนจะยังพัฒนาไม่สุด ขณะที่คนเก่าอย่างฟิลโจนก็ไม่สามารถเป็นเสาหลักให้ทีมได้ ในขณะที่อูปาเมกาโนนอกจากมีจุดเด่นในเรื่องของพละกำลังและความเร็วแล้ว เขายังมีอัตราการจ่ายบอลสำเร็จถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และสถิติแย่งบอลสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ส่วนกับทีมชาติฝรั่งเศส ดีดิเย่เดชอง ไม่ยอมปล่อยให้เพชรเม็ดนี้หลุดมือ โดยการเรียกให้ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วสองนัด นอกจากนี้เขายังเคยถูกชมโดยโค้ชในตำนานอิตาลีอย่างฟาบิโอ คาเปโลด้วย เขามีทั้งสปีด การเลี้ยงบอล เทคนิคและอัจฉริยะ เขาเป็นกองหลังที่ครบเครื่องสมบูรณ์แบบ คาเปโลก้าวผ่านสกายอิตาเลีย ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล นอกจากปีศาจแดงแล้ว จึงทำให้มีหลายสโมสรน้อยใหญ่เช่น อาร์เซนอลและบาเยิร์นมิวนิก ตกเป็นข่าวว่าต้องการดึงตัวเขาเช่นกัน เดี๋ยวนี้จึงไม่สามารถที่จะชักช้าได้ แนวรุกทำให้คุณชนะ แต่เกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์ นี่คือปรัชญาฟุตบอลของเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน ตำนานบรมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งอูปาเมกาโนกองหลังที่เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งและเล่นเกมรุกได้ดี นี่จึงอาจเป็นจิ๊กซอว์ที่จะทำให้พวกเขากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง หลังจากผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวดอนนี่ฟานเดเบกกองกลางวัย ยี่สิบสาม มาร่วมทีมเป็นรายแรกในซัมเมอร์นี้ ล่าสุดเฟร็ดกองกลางซัมบ้าวัย ยี่สิบเจ็ด ซึ่งน่าจะได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยจากการเข้ามาของฟานเดเบกได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า การย้ายเข้ามาของนักเตะหน้าใหม่มันหมายถึงจะช่วยให้ทีมแกร่งขึ้น ถือเป็นเรื่องดีที่ทีมต้องการขุมกำลังเพื่อที่จะลุยศึกในฤดูกาลนี้ เนื่องจากมีโปรแกรมเตะที่มากขึ้นทำให้ต้องมีการสร้างทีมให้แกร่งเพื่อพร้อมสำหรับการแข่งขันทุกรายการ เมื่อลงเล่นให้กับสโมสรใหญ่ๆก็มักจะมีการแย่งตำแหน่งเสมอผมชินแล้วเพราะมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่ผมย้ายเข้ามาเมื่อปี สองพันสิบแปด ผมอยากอยู่ที่นี่ต่อไปไม่อยากย้ายไปไหนและอยากเป็นหนึ่งในนักเตะกำลังสำคัญและคว้าแชมป์ร่วมกับทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวดีเมื่อพอล ป็อกบากองกลางตัวเก่งของทีมกลับมายังสนามซ้อมแคริงตันหลังจากหายป่วยโควิด สิบเก้า กองกลางจอมแกร่งวัย ยี่สิบเจ็ด ถูกตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า เมื่อเดือนที่แล้วและนั่นทำให้พลาดการไปรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสในการดวลกับสวีเดนและโครเอเชีย ล่าสุดมีรายงานจากสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นชื่อดังบอกว่าพอล ป็อกบาได้กลับมาทำงานที่แคริงตันเรียบร้อย มีลุ้นกลับมาลงสนาม ในเกมออกไปเยือนคริสตัลพาเลซประเดิมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนนี้ ทางนี้แมนยูไนเต็ดนัดแอสตันวิลล่าเตะกระชับมิตรเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลในวันเสาร์นี้ แต่ทว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าป็อกบาจะมีส่วนร่วมกับเกมนี้หรือไม่ มาคาแรชฟอร์ดศูนย์หน้า wonderkid ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศชัดเจนว่าฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากตนจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกว่าซีซั่นก่อนหลายเท่าแน่นอน ฤดูกาลก่อนผมได้รับบาดเจ็บจนต้องพักนาน สี่ห้า เดือนซึ่งยอมรับว่ากลัวว่าหายกลับมาแล้วจะฟอร์มตกเหมือนกัน แต่โชคดีที่เรื่องแย่ๆแบบนั้นมันไม่เกิดขึ้น และด้วยความที่ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงตลอดทำให้พอจะคาดเดาได้ว่าฤดูกาลหน้าจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าเดิมหลายเท่าแน่เมื่อวิเคราะห์จากแนวโน้มหลังช่วงปลดล็อกโควิด สิบเก้า แต่ก็อย่างที่บอกไปการได้เล่นฟุตบอลให้กับแมนยูคือความฝันที่กลายเป็นจริง ผมภูมิใจมากที่จำนวนการแข่งขันส่วนตัวมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการพัฒนาฝีเท้าให้ดีกว่าเดิมเพื่อพาทีมประสบความสำเร็จในอนาคต โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้การเสริมทัพใหม่ในซัมเมอร์นี้ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆ ปีศาจแดงเพิ่งจะคว้าดอนนี่ฟานเดอเบกมาร่วมคนเดียวเท่านั้นในซัมเมอร์นี้และแฟนๆต่างพยายามกระตุ้นสโมสรให้เสริมทัพเพิ่มขึ้นอีกเพื่อสู้ศึกฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงแต่นายใหญ่ชาวนอร์เวย์ว่าทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เรามองทุกความเป็นไปได้ในการยกระดับทีมให้ดีขึ้น และนำนักเตะเข้ามาทั้งในของระดับคุณภาพ บุคลิกและความเหมาะสม ด้วยเกณฑ์ทั้งหมดนี้ ในซัมเมอร์และปีนี้เป็นอะไรที่แปลกประหลาดออกไป และมันสำคัญมากที่ทุกคนจะต้องเข้าใจว่ามันจะส่งผลกระทบต่อฟุตบอล ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้เงินมากมายได้ มันไม่ง่ายเลยที่จะมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้าสู่ทีมหลายๆคน มันต้องใช้เวลาสำหรับผู้เล่นในการปรับตัวเข้ากับทีม เราได้เห็นบางสโมสรที่ดำเนินการแก้ไขอย่างรวดเร็ว และบางทีมก็เชื่อในกระบวนการ เราต้องแก้ไขและได้ผลการแข่งขันที่ดี แต่ต้องเสริมผู้เล่นที่มีคุณภาพแตกต่างจากที่เรามี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมสั่งให้เมสันกรีนวูดแยกซ้อมเดี่ยวในช่วงไม่กี่วันต่อจากนี้ หลังนักเตะก่อเหตุอื้อฉาวในช่วงเดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ กองหน้าวัย สิบแปด ปีถูกแกเรธ เซาเกตตัดชื่อออกจากเกมที่จะดวลกับเดนมาร์ก หลังสื่อในอังกฤษและไอซ์แลนด์ออกมาแฉว่าแข้งรายนี้รวมไปถึงฟิลโฟเดน เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งจากแมนซิตี้ได้ชวนหญิงสาวไปที่ห้องพักของพวกเขา ล่าสุดมีรายงานว่ากรีนวูดเดินทางกลับมายังสนามซ้อมแคริงตันเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา และผ่านการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว แต่เขาอาจจะพลาดการลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับแอสตันวิลล่าในวันเสาร์นี้ อย่างไรก็ตามเดอะซันเผยอีกว่า เจ้าหนูวัย สิบแปด ปี อาจจะถูกสั่งลงโทษจากโอเลกุน่าโซชา โดยการให้แยกซ้อมเดี่ยวต่อไป และจะมีการเรียกไปตักเตือนถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแบบตัวต่อตัว โอเลกุน่าโซชายอดกุนซือของแมนยูไนเต็ดยืนยันว่าเทเดนเมนกี้เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี พร้อมจะก้าวขึ้นจากอะคาเดมี่สู่ชุดใหญ่เต็มตัวแล้วในฤดูกาลหน้านี้ การปั้นดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ขึ้นสู่ชุดใหญ่ เป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่แมนยูไนเต็ดทำมานานจนเป็น เป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่แมนยูไนเต็ดทำมานานจนเป็นวัฒนธรรมสโมสรอยู่แล้ว และผมยืนยันว่าประทับใจในตัวเมนกี้แบบสุดๆ สิ่งสำคัญคือเราต้องทำงานอย่างละเอียดในทุกแง่มุม เพื่อให้แน่ใจว่าเด็กๆ พร้อมแล้วสำหรับการลงสนามช่วยทีม ซึ่งผมอยากยกตัวอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่อยู่ในฮอลแลนด์ พวกเขากล้าส่งดาวรุ่งออกสตาร์ทจนแจ้งเกิดสำเร็จหลายคน โดยเฉพาะมาไทเดลิก นี่เป็นกัปตันทีมตั้งแต่อายุ สิบแปด ทั้งหมดคือความพิเศษที่เราพยายามสร้างให้กับแมนยู และแมนกี้เองก็เป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ฉะนั้นหากถึงเวลาที่เหมาะสม ผมจะส่งเขาลงไปสัมผัสเกมแบบจุใจเลยทีเดียว จอห์นบาร์น ตำนานปีกของลิเวอร์พูล ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความเชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่เหมาะกับแกเรตเบล ปีกชาวเวลของเรอัลมาดริดมากที่สุด แต่ก็มองว่าเรือใบสีฟ้าคงไม่อยากได้แกเรตเบลไปร่วมทัพ จนทำให้น่าจะมีเพียงปีศาจแดงที่เขาพอจะย้ายไปซบได้ สถานการณ์ของแกเรตเบลกับมาดริดเลวร้ายมานานแล้ว หลังจากที่ดาวเตะชาวเวลส์ไม่ได้เป็นตัวหลักให้กับเรอัลมาดริดอีกต่อไป อีกทั้งผิดใจกับซีเนดีนซีดานเทรนเนอร์ของทีม ซึ่งมันทำให้เขาตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักในซัมเมอร์นี้ จอห์นบานเผยว่า ถ้าเกิดแกเรตเบลอยากย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีก ผมก็ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลหรือเชลซีอยากจะเซ็นสัญญากับเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองในด้านการเงิน สิ่งที่ทีมต่างๆต้องการคือแกเรตเบลเวอร์ชั่นที่หิวกระหาย เราไม่รู้ว่าสภาพตอนนี้ของเขาเป็นเช่นไร เพราะเขาไม่ได้ลงเล่นแบบจริงจังเลยตลอด สอง ปีหลังสุด เราไม่รู้ว่าเขาฟิตแค่ไหน หรือกระหายมากพอที่ยังอยากจะเล่นในระดับสูงหรือเปล่า ที่จริงจากแนวทางการเล่นของเขา แมนซิตี้น่าจะเป็นทีมที่เหมาะกับเขามากที่สุด